คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนส้มโอในอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับพามารู้จักกับเจ้าของสวนนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่หาตลาดเองนะครับแทนที่จะขายให้กับพ่อค้าคนกลางและยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับส้มโอนะครับสัปดาห์หนึ่งครับส่งขายกว่าหกร้อยกิโลกรัมครับ
หลังจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สุวิมลชื่นอมรกุลชัย ก็กลับมารับช่วงต่อทำสวนส้มโอของครอบครัวที่ทำมาเกือบ สามสิบ ปีครับ โดยนำองค์ความรู้ที่เรียนมาด้านเกษตร มาปรับใช้ในการเพาะปลูกส้มโอครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกต้นพันธุ์ และการดูแลเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพครับ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ขาวแตงกวาค่ะ เราก็จะ ตอนตอนกิ่งพันธุ์มาค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเรามาชำใส่ถุงไว้ค่ะ ให้มันอยู่ตัวพออยู่ตัวแล้วเราก็จะไปขยายปลูกต่อค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นพันธุ์ที่ขายดีอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ คือว่าตลาดนิยมเพราะว่ารสชาติเขาก็จะหวานอมเปรี้ยวค่ะ และยิ่งถ้าเกิดว่าอายุดีๆ คือแก่จัด ก็จะฉ่ำเนื้อข้างในจะฉ่ำอร่อยค่ะ ตลาดต้องการ
จากที่เป็นต้นพันธุ์แบบนี้ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะให้ผลผลิต
ถ้าเราปลูกลงดินไปอย่างน้อยประมาณสามปีครึ่งค่ะ เขาก็จะออกลูกตั้งแต่ประมาณสามปี แต่ว่ากว่าจะได้ผลผลิตก็คือสามปีครึ่งสี่ปีอย่างเงี้ยค่ะ จะทยอยออกมา
ที่นี่ปลูกส้มโอสายพันธุ์ท่าคอย ทองดีและขาวแตงกวาครับ รวมเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่ การดูแลที่ทำเป็นประจำก็คือการตัดแต่งกิ่งครับ เพื่อให้รับแสงแดดได้ดี และต้องทำร่องระบายน้ำ เพราะหากน้ำท่วมขังอาจจะทำให้ต้นส้มโอเสียหายได้ครับ ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวส้มโอแต่ละรอบก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ
เวลาแบบนี้เราจะเลือกลูกแบบไหนครับถึงจะสามารถส่งขายได้
ค่ะ เราก็จะดูผิวแล้วก็ลูกที่ไม่เอียงก่อนนะคะ ดูผิวที่แก่นะคะ อย่างเช่นลูกนี้เราก็จะตัดลงมาโดยเราจะใช้กรรไกรค่ะ เราไม่ต้องปีนขึ้นไปบนต้นนะคะ เราก็จะตัดที่ขั้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีติดขั้วมาค่ะ ก็อาจจะมีคนรับ
อันนี้ก็คือเป็นลูกที่โตเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำความสะอาด แล้วก็แปะสติกเกอร์อะไรแล้วก็ส่งขายได้ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นลูกที่สวย
ค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าไม่เอียงไม่เบี้ยวอะค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีดูที่ผิวอีกนิดนึง ก็คือถ้าผิวไม่มีริ้วรอย ไม่มีโรคแมลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นลูกที่โอเคใช้ได้ค่ะ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยแต่ละลูก
ลูกนี้ประมาณ โลครึ่งถึงโลหกค่ะ โดยประมาณค่ะ แต่ละไซส์ที่เราตัดก็จะประมาณหนึ่งโลขึ้นไปอะค่ะ
ส้มโอที่จะส่งขายต้องนำมาล้างทำความสะอาด คัดขนาดลูกละประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมขึ้นไปครับ จากนั้นก็จะนำไปใส่กระเช้าที่ทำจากผักตบชวา ที่ทำจากฝีมือคนในชุมชนและผู้ปกครองของเด็กพิการ ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับส้มโอแล้ว ยังเป็นการสร้างรายได้ให้ท้องถิ่นอีกด้วยครับ ที่สำคัญที่นี่ไม่ได้ขายผลผลิตให้กับพ่อค้าคนกลางครับ เพราะว่าหาตลาดเองและมียอดสั่งซื้อถึงครั้งละ หกร้อย กิโลกรัมครับ
เมื่อก่อนเราปลูกขายส่งพ่อค้าคนกลางอย่างเดียวเรา ไม่มีทางเลือกค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะเอาผลผลิตของเราไปขายที่ไหนช่วงราคาตกต่ำเราไม่สามารถกระจายสินค้าออกไปได้เพราะว่าเราไม่เคยเอาออกไปขายเองถึงมือลูกค้ามาก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นณตอนนี้คือเรา มีขายออนไลน์กระจายผลผลิตสู่ถึงมือลูกค้าเองก็คือเราทำการตลาดตัวนี้เพิ่มขึ้นมาโอกาส ในเรื่องของราคาตกต่ำของเราก็จะหมดไปค่ะสามารถควบคุมราคาของตัวเองได้แล้วลูกค้าก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพจากเกษตรกรตัวจริงที่มีคุณภาพปลอดภัยด้วยค่ะ
ส้มโอที่นี่เน้นส่งขายจากสวนถึงมือลูกค้าโดยตรงครับ โดยรับรองคุณภาพและรสชาติ หากผลผลิตที่ส่งไปให้ลูกค้าเสียหาย ก็จะเปลี่ยนให้ทันทีครับ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำเกษตรที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ และใส่ใจตั้งแต่ต้นทางจนถึงมือผู้บริโภคครับ จนส้มโอที่นี่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี และสร้างรายได้เป็นอย่างดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาที่แพ็คใส่กระเช้าผักตบชวาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งขายลูกนึงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอย่างที่เห็นครับกระเช้าแบบนี้ก็เป็นการนำเอาวัชพืชที่อยู่ตามแหล่งน้ำในลำคลองท้องถิ่นนะครับมาสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นแล้วก็ผู้พิการนะครับ ที่สำคัญครับการทำเป็นแพ็กเกจแบบนี้เองก็เป็นการสร้างมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรนะครับจากเคยขายให้กับพ่อค้าคนกลางก็มาหาตลาดเองและที่สำคัญครับมีการติดแท็ก คิว อาร์ Code เพื่อที่จะให้เช็คสินค้าด้วยนะครับว่ามาจากที่ไหนแล้วก็รับประกันคุณภาพด้วยครับ